พักสมองมานี่เลยเรื่องล็อก เพราะว่า เรื่องที่สอนไปตะกี้คือไม่ค่อย professional ก็เลยมาเรื่องมาก่อนเรื่องที่เราชอบกันก่อนดีกว่า เรื่องนี้เลยก็คือ นี่นะเริ่มจากข้อนี้ก่อน เอ่อกรด on เอช บี มีความเข้ม เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ M เอ้ยมิลลิลิตร มีค่า pH เท่ากับ หก กรดชนิดนี้มีค่าคงที่ในการแตกตัวเท่าไหร่ แสดงว่าเขาถามหาค่า เค เอ เท่ากับเท่าไหร่นะข้อนี้ อ่ะ ก็มาเริ่มกันเลย เรารู้มาแล้วเนี่ยว่าตัวอะไรบ้าง H H บวกของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบหกนะ เพราะว่า pH ของเรามีค่าเท่ากับ หก อ่ะ เราก็จะมาเข้าสูตร H บวกแล้วก็เท่ากับ K คูณ C นะ H บวกรู้แล้วก็คือ สิบ ยกกำลังลบหก K เราไม่รู้ C เรารู้แล้วก็คือนี่เลย เลื่อนมาด้านหลังก็เป็น สิบ ยกกำลังลบหนึ่งนั่นเอง เสร็จทีนี้ตามที่เคยพูดไปว่า ยกกำลังสองทั้งสองข้างถ้าอยากให้รูทหาย ก็จะกลายเป็น อันนี้กับอันนี้คูณกันก็กลายเป็น สิบ ยกกำลังลบสิบสอง รูทหายก็เป็น k คูณกับ สิบ ยกกำลังลบหนึ่งนะ คูณอยู่ย้ายมาหารก็จะกลายเป็น สิบ ยกกำลังลบสิบสอง ส่วนด้วย สิบ ยกกำลังลบหนึ่ง เท่ากับ k อ่ะ k เท่ากับเป็นการเลขฐานเหมือนกันเนี่ยนำเลขชี้และเป็นการหารนำเลขชี้กำลังมาลบกันอ่ะ ก็จะได้ สิบ ยกกำลังลบสิบเอ็ด แค่นี้เลยไม่ยากนะ มาข้อถัด